นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ครั้งที่ 3/2563 ว่าที่ประชุมที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/2564 เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาโดยจะเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2563 จนสิ้นฤดูการผลิตเดือนพฤษภาคม 2564 สำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าว 5 ชนิดได้แก่ ข้าวหอมมะลิ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน 2. ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน 3. ข้าวเจ้า 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน 4. ข้าวหอมปทุมธานี 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน และ 5. ข้าวเหนียว 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน